พี่น้องค่ะล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเพลงใหม่นะคะของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้องค่ะใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะเพียงแค่สองวันเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะล้านแตกภายในสองวันจริงๆค่ะสำหรับใจเสาะบนเกาะนาคีค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นโพสต์จากบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะได้ออกมาโพสต์ค่ะแสดงความดีใจกับน้องอ๊ะอายค่ะพี่น้องค่ะลูกหลานของชาวหมอลำเสียงวิหคนะคะบอกว่าล้านแตกภายในสองวันใจเสาะบนเกาะนาคีอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหคค่ะ ปล่อยเพลงหนูพุ่งไปหนึ่งในมาแรงแล้วค่อยๆถอยมาที่สอง สาม สี่ถึงตอนนี้แปดก็ยังติดอยู่ใน ก็ยังติดอยู่ในมาแรงฝากแฟนๆช่วยเชียร์ไปให้ถึงคำที่น้องบนไว้กับแม่นาคีนะคะรักอ๊ะอายไปนานๆนี่ค่ะพี่น้องคะสุดยอดไปเลยนะคะกับเพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายพี่น้องคะบ่คิดว่าสิเฮ็ดได้เป้าหมายทะลุจริงๆค่ะพี่น้องคะเพียงแค่สองมือเท่านั้นค่ะล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ยินดีกับน้องอ๊ะอายค่ะแล้วก็บอสนกบอสนุด้วยนะคะพี่น้องคะล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะทางบอสนกค่ะก็ได้ไปอ่าแก้บนเนาะค่ะกับ ที่ได้บนไว้เนาะค่ะพี่น้องคะมีใครได้ดูไหมทางเพจหมอลำเสียงวิหคนะคะได้ออกมาไลฟ์สดอยู่ค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้นะคะยังไงก็ยินดีนะคะกับน้องอ๊ะอายด้วยค่ะพี่น้องคะตอนแรกนะคะพอเริ่มปล่อยเพลงค่ะพี่น้องเพียงแค่ห้าชั่วโมงนะคะติดหนึ่งในมาแรงสุดยอดจริงๆเลยค่ะแต่ตอนนี้นะคะก็ยังติดลำดับที่แปดในมาแรงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะถือว่าสุดยอดจริงๆใช้เวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะคะล้านแตกแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปต่อที่ล้านที่สองกันเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าสิได้ฮอดล้านที่สองย้ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปั้นกันไปต่อปั๊มยอดวิวไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะยินดีกับน้องอ๊ะอายมากๆเลยนะคะเพราะว่าแม่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายหลายครั้งอีหลีค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปฟังเข้าไปปั่นยอดวิวให้น้องช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้น้องอ๊ะอายนี่บ่แม่นน้อยเลยค่ะพี่น้องค่ะก็ยินดีกับน้องอ๊ะอายนำเด้อค่ะที่ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
เอาเดี๋ยว
นี่ค่ะเป็นคอมเมนต์เนาะค่ะจาก บอสนุหมอลำเสียงวิหคค่ะแล้วก็บอกว่าแฟนคลับหลายๆท่านเนี่ยร่วมแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายเยอะมากๆค่ะโดยบอกว่าสุดยอดมากเลยนะคะน้องอ๊ะอายเก่งมากๆจ้านี่ค่ะขอให้ปังๆไปเรื่อยๆนะคะสุดยอดเลยค่ะเย่เย่เย่น้องอ๊ะอายเก่งมากๆจ้านี่ค่ะ อ่าแม่แม่จะช่วยแชร์หนูไปให้ถึงฝันนะคะอ๊ะอายหนูจะได้กลับไปกราบย่านาคีอีกครั้งแน่นอนค่ะนี่ค่ะพี่น้องสุดยอดมากค่ะดีใจและตื่นและตื้นตันใจมากๆเลยค่ะย่าหนูสุดยอดมากเลยค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายด้วยนะคะ ยินดีกับน้องอ๊ะอายและย่านุพ่อนกด้วยนะคะ เฮงเฮงปังปังไปจ้ะน้องอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหกค่ะ นี่ค่ะเป็นคอมเมนต์นะคะ แสดงความยินดีจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะก็ยินดีกับน้องอ๊ะอายอีกครั้งนะคะ เมื่อวานนี่กลับไปแก้บนนะคะ หนึ่งในมาแรงของเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีน้องอ๊ะอายค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ก็ยินดีกับน้องอ๊ะอายอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วค่ะ บอสนุกับบอสนกนี่คือดีใจแห้งหลายค่ะพี่น้องค่ะ สมกับที่เพิ่นตั้งใจปั้นน้องอ๊ะอายขึ้นมานะคะ แล้วก็สำเร็จจริงๆกับเพลงนี้นะคะกับเป็นอ่ากับเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายต่อไปนะคะ ฝากติดตามผลงานของน้องอ๊ะอายต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะค่ะทางบอสนกนะคะ ยังได้บอกอีกบอกว่า ฉลองแก้บนล้านวิวใจเสาะบนเกาะนาคีขอไว้สามวัน แต่แรงฮักพี่น้องหลายอีหลีสองวันหนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะยุ้ยสุดยอดอีหลีค่ะ กับใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายค่ะบ่คิดบ่ฝันเนาะค่ะว่าสิยอดพุ่งเร็วขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเพียงแค่ห้าชั่วโมงก็ติดหนึ่งในมาแรงแล้วสองวันนี้ป๋าไปล้านวิวแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยค่ะ กับน้องอ๊ะอายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ บางคนบอกว่าได้ไปฟังเสียงสดบนเวทีของน้องอ๊ะอายเนี่ยคือแบบเพราะมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะไพเราะเสนาะหูมากๆนะคะบ่ว่าสิร้องสดในแผ่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เสียงดีเสียงม่วนอีหลีค่ะกับน้องอ๊ะอายนะคะ สมกับที่บอสนกตั้งใจปั้นตั้งใจสอนอีหลีค่ะ เพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นเด็กที่แบบน่ารักนะคะทุกคนค่ะกตัญญูแล้วก็พยายามพัฒนาเจ้าของดูอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้อง ก็คือถ้ามีอะไรให้ฝึกฝนนะคะบอสนกยังเสียบอสนุนะคะให้อีหยังให้โจทย์น้องมานะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าน้องก็สามารถทำได้หมด พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ กับน้องอ๊ะอายเก่งจริงๆค่ะ นี่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ ทางแฟนคลับก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากบอกว่าขอให้ปังๆไปเรื่อยๆนะคะเป้า เป้าหมายต่อไปล้านที่สองเด้อน้องอ๊ะอายนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ หลายคนก็ให้กำลังใจน้องอ๊ะอายหลายอีหลีค่ะ บอกว่าเอาเอาล้านที่สองไปเลยนะน้องอ๊ะอายล้านแรกแตกไปแล้วรอล้านที่สองเลยจ้า บางคนก็บอกว่ารอปั้นวิวไปล้านที่สองอยู่เด้อจ้าน้องอ๊ะอายนี่ค่ะ พี่น้องคะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องอ๊ะอายต่อไปแล้วกันค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตประกาศนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากได้เสื้อนะคะ ใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายค่ะ นี่ค่ะบอสนุนะคะ หมอลำเสียงวิหกก็ได้โพสต์นะคะ บอกว่าอยากได้เสื้อมาทางนี้ครับ สั่งซื้อได้ใต้โพสต์เท่านั้น คุณผู้ชมสามารถไปดูที่ช่องของบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากได้เสื้อใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายค่ะ พี่น้องค่ะราคา สามห้าศูนย์ นะคะ สามารถไปดูได้เลยนะคะ หมดเขตนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะฟ้าวด้วยค่ะ ใครยังไม่จองนะคะ ใครอยากได้นะคะสำหรับเสื้อยืดของน้องอ๊ะอายรีบจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ปิดรับออเดอร์วันพรุ่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ไปติดตามนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับน้องอ๊ะอายอยากได้เสื้อไปใส่นะคะ เสื้อยืดสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ้งไปติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตแทรกสักเล็กน้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ แสดงอยู่ที่บ้านไร่ใต้ ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ใครที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถแวะชมกันได้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พบกับหมอลำเสียงวิหคเต็มรูปแบบแสงสีเสียงค่ะพี่น้องค่ะ ไปเจอกับน้องอ๊ะอาย บอสนกพงศกรค่ะ แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านในวงค่ะพี่น้องค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะ ตอนนี้ยอดเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายก็ยังวิ่งเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆท่านคงต่อยอดให้ไปล้านที่สองแน่นอนเลยค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปดูไปชมนะคะ วันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถแวะเวียนไปหาน้องอ๊ะอายได้นะคะ ก็นะคะก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายต่อไปแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ทางช่องทาง YouTube อีสานออนทัวร์ด้วยแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ